กรุ๊ปเลือดบวกกับลายมือ เอ มันจะเป็นยังไงนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับลักษณะ ลายมือเส้นบนลายมือบวกกับกรุ๊ปเลือดนะครับ กรุ๊ปเลือดที่แต่ละคนมี อยู่ก็มีกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี และก็กรุ๊ป O นะครับ อ่าก็มาดูซิว่ามันจะมีอะไรที่ต่างกันไหมนะครับ อย่างสมมุตินะถ้าลักษณะมือแบบนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่ามือศิลป์ มือลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่ามือศิลป์นะเป็นลักษณะมือศิลป์ผสมผสมกับความเป็นใบพายนะครับโดยเฉพาะเล็บ อาจจะเป็นเล็บใบพายเลยนะครับเล็บ ลักษณะเล็บใบพายเล็กๆนะครับใบพายเล็กๆนี่ก็เป็นลักษณะใบพายนะครับเนี่ยชัดเจนเลยนี่นะ ทุกนิ้วมือนี่นี่ทุกนิ้ว อยู่อยู่ในกลุ่มของเล็บใบพายนะครับ ใบพายมันคืออะไรมันคือความสร้างสรรค์มันคือการรู้จักมีความคิดที่เริ่มมันคือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมุ่งมั่นดี แต่ว่าจะทำออกมาได้ดีก็คือเฉพาะในสิ่งที่ตนเองรู้สึกชอบรู้สึกรักกับมันเท่านั้นนะครับ จะไม่เลื่อยเปื่อยไปตัวอย่างอื่นนะนะ ข้อนิ้วตัวนี้จะดูลักษณะมีข้อดูแข็งแรงนะครับทั้งมือซ้ายมือขวา บ่งบอกถึงว่าเป็นคนที่จริงจังนะมุ่งจริงจังมุ่งมั่นมี ลูกเด็ดเดี่ยวใช้สมองมากกว่าอารมณ์นะครับลักษณะของนิ้วปลายนิ้วโป้งที่ยาวแล้วก็ดูแข็งแรงนะครับ ถ้าสมมติว่ามือตัวนี้เป็นคนมือกรุ๊ป บี ล่ะกรุ๊ปเลือด บี ล่ะเนี่ยลักษณะมืออย่างนี้เลยในนะจะจะงานออกมา งานที่ทำเนี่ยมันจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปดูว่าความหมายของกรุ๊ปเลือด บี เนี่ยมันเป็นยังไงนิสัยใจคอเป็นแบบไหนก่อนนะครับนะ ถ้าเป็นในลักษณะของการงานหรือการเรียนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ อารมณ์ความพึงพอใจของเขาอีกนั่นแหละอย่างกรุ๊ปเลือด บี นี่ก็จะมีความคิดความเริ่มใหม่ๆเหมือนกันนะครับเหมือนกับลักษณะมือใบพายเลย นะเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์เป็นนักประดิษฐ์นักคิดค้นอะไรต่างๆเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามือนี้ เป็นคนกรุ๊ปเลือด บี เนี่ยมันก็จะออกแนวลักษณะงานที่ทำ ก็จะออกไปแนวนักคิด นักวิจัยนักประดิษฐ์นักคิดค้น งานที่จะเลือกทำเนี่ยมันก็จะมาสายแบบนี้ ข้อเสียของกรุ๊ปเลือด บี นี่บางครั้งบางทีมันก็ขี้เกียจขยันแล้วแต่อารมณ์นั่นแหละแล้วแต่อารมณ์ ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันถ้าเกิดว่ามือนี้อย่างที่บอกสมมุติว่าเป็นมือกรุ๊ปเลือด บี เพราะว่า มือนี้ผมไม่ได้ บันทึกไว้ ว่ามือกรุ๊ปเลือดอะไรตอนนั้นยังไม่ได้เก็บสถิติอะไรไว้นะ เพราะลักษณะเล็บลักษณะมือที่มีความเป็นศิลป์เนี่ย มือลักษณะแบบนี้นี่มันเหมาะไปถ้าการทำงานก็จะเป็นพวก นักวิเคราะห์นักวิจัยนั่นแหละในห้องแลบ ในห้องแลบในอะไรประมาณนี้ในแถวๆนี้ได้นะหรือไม่ก็เป็นนักเภสัชกรในพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นมือแบบนี้ก็ยังเป็นในกลุ่มกรุ๊ปเลือด บี เหมือนกันแต่มือศิลป์เหมือนกันนะมือศิลป์เหมือนกัน แนวความคิดการปฏิบัติการทำงานนี่จะไม่ห่างกันจะไม่หนีกันไกลจะมาแนวทางเดียวกัน นะครับเพราะคนกรุ๊ปเลือด บี นี่ตามที่สังเกตดูนี่ จดสถิติไว้นี่นะ จะชอบงานอะไรที่มันเป็นลักษณะงานมีตำแหน่งนะงานมีตำแหน่งงานที่มันมีอนาคตงานที่มันมีความมั่นคง แต่ จะไม่ทำงานหนึ่งงานเดียวโดยส่วนหนึ่งแล้วจะไม่ทำแค่งานหนึ่งงานเดียวมันจะต้องมีเสริมเมื่ออายุช่วงหนึ่งผ่านเข้ามาจะต้องมีตัวเสริมเข้ามาอีกบวกกับงานประจำที่มีเนี่ยคือนิสัยของคนกรุ๊ปเลือดบีนี่ชอบงานที่มันมี ชอบงานที่มันว่ามีมีตำแหน่ง มีการรองรับ หน้าที่การงานที่ดีอย่างนี้นะครับ แต่แน่มันต้องมีตำแหน่งอะพ่วงท้ายมาด้วย งานที่มีตำแหน่งในที่นี้ก็คืองานประจำนั่นแหละงานกินเงินเดือนรับเงินเดือนนะครับ สมมติถ้ามือลักษณะแบบนี้เป็นกรุ๊ปเลือดโอล่ะทีนี้ ต่างกันเลยทีนี้ ถ้าเกิดถ้าเกิดสมมติว่ามือนี้เป็นกรุ๊ปเลือดโอเนี่ยนิสัยมันจะต่างกันแล้ว คนกรุ๊ปเลือดโอนี่จะเป็นคนที่ ความขยันเนี่ย มีไหมมีความจำดีนะความจำดีเป็นเยี่ยมแต่ข้อเสียมันขี้เกียจอ่านหนังสือ เอ่อ มันไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือถ้าเป็นใกล้สอบก็จะไปทำอะไรที่มันอยู่ในช่วงใกล้สอบอะ จะไปจริงจังเอาช่วงใกล้ๆนะ ซึ่งมันจะต่างกับกรุ๊ปเลือดบีทีนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละคือมันความขยันเนี่ยมันต่างกันแล้ว ไอ้ไอ้กรุ๊ปบีเนี่ย มันจะต้นจนจบเนี่ย ถ้าถ้าสนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันจะทำออกมาได้ดีถ้าขยันเรียนมันก็จะขยันไปได้ดี เลยเลยมุ่งเป้างานมีตำแหน่งงานมี เงินเดือนกินประจำยาวๆถ้าถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้เป็นกรุ๊ปเลือดโอเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นกรุ๊ปเลือดโอแล้วมันก็จะมีความเป็นในลักษณะอิสระในการที่จะเลือกอาชีพ ขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งมันก็จะมีอะไรที่มันต่างกันในรายละเอียดอันนี้ก็ต้องไปดูที่เส้นที่อะไร บนฝ่ามือนั่นแหละนะครับ อันนี้คือให้เห็น อย่างอย่างคนที่เป็นมือมือศิลเล็บเล็กเล็บใบพายเล็บปลายแหลมเนี่ยพวกนี้จะเป็นพวกที่อ่อนไหวมีความกระตือรือร้นมีเซนส์ มีปฏิภาณไหวพริบตื่นตัวดีตลอดเวลา มักจะอยู่ในมือ ถ้าเกิดใครมีแบบนี้นี่ ตามที่สังเกตดูพวกนั้นจะเป็นคนที่มีเซนส์ มีเซนส์เห็นผีเห็นวิญญาณก็พวกที่มือศิลนี่แหละ มือศิลเล็บเล็กเล็บปลายแหลม นะมันจะเข้าในลักษณะอ่อนไหว ปฏิประสาทสัมผัสจับสิ่งอะไรที่ว่ามันได้ง่ายได้เร็วนะก็เลยจะกลายเป็นว่าเป็นคนที่มีเซนส์แรงนะครับ ทีนี้จะไปดูในลักษณะของเต็มๆว่า ถ้ากรุ๊ปเลือด โอมือนี้ กับเส้นต่างๆเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้คือจับจับตัวอย่างมา ให้ดูเห็นคร่าวๆก่อนในที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ